بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับในการอามานอิบาดะห์การทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางครั้งเราก็ปล่อยปละละเลยบางครั้งเราขาดความกระตือรือร้นวันนี้ผมมีคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำให้เรามีนัชชาตมีความกระตือรือร้นมีความรัก มีความปรารถนาอยากที่จะทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับมาดูครับว่าหลักธรรมคำสอนนั้นมีอย่างไรท่านครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในหะดีษกุดซี ครับ พระองค์ได้ทรงกล่าวว่าอินนามาฮิยะอะมาลุกุมสิ่งนั้นๆก็คืออามานอิบาดะห์ที่ท่านได้ทำละหมาดที่ท่านได้ทำซอดาเกาะห์ที่ท่านได้จ่าย คำพูดที่ดีที่ท่านได้ทำแชร์ดีๆโพสต์ดีๆที่ท่านได้โพสต์ อินนามาฮิยะอามาลุกุมนี่เป็นอิบาดะห์เป็นความดีของท่าน อะฮซีฮาละกุมเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเก็บไว้ให้ท่าน อัลลอฮฺจะเก็บไว้ให้เก็บผลบุญเก็บความดีไม่ว่าจะเล็กไม่ว่าจะน้อยทำที่ใดก็ตามพี่น้องครับความดีที่เราทำไม่ได้สูญหายไปไหน ขอให้เราได้เชื่อขอให้เราได้มั่นใจทุกความดีแม้เล็กน้อยอัลลอฮฺจะเก็บรักษาไว้ฟามันยะมันมิสกอละซะรอตินค็อยรอยะรอ บุคคลใดก็ตามทำความดีไว้เพียงเล็กน้อยเขาก็จะได้เห็นคำว่าจะได้เห็นคือจะได้รับอานิสงส์จะได้รับความดีนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราตรัสกับเราไว้ในหะดีษนี้ครับว่าอามานความดีที่เราได้ทำนั้นอัลลอฮฺจะเก็บไว้ให้เก็บ แล้วก็สร้างความเพิ่มพูนไว้ให้บางหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าในซอดาเกาะห์หนึ่งๆที่เราได้ทำจ่ายทานไปในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะเก็บไว้ให้ในรูปแบบของวัวนะครับวัวท้องวัวลูกวัวตัวเมีย ลูกวัวตัวเมียเสร็จแล้ววัวตัวนี้นั้นเจริญเติบโตมาในวัยเจริญพันธุ์แล้วก็มีลูกมีหลานนะครับสืบต่อกันไปจนกระทั่งว่าท้องทุ่งนั้นจากวัวตัวเดียวมาเป็นท้องทุ่งที่เต็มไปด้วยปศุสัตว์เต็มไปด้วยวัวคือมีความเพิ่มพูนอัลลอฮ์ไม่ได้เก็บไว้อย่างเดียวแต่เก็บแล้วจ่ายดอกจ่ายผลจ่ายความเพิ่มพูนให้ ซุมมะวะฟิฮาอียากุม ซุมมะวะฟิฮาอียากุมต่อมาเราก็จะตอบแทนให้อย่างเต็ม ให้อย่างเต็มให้อย่างเพิ่มอัลลอฮ์ไม่ลดพี่น้องครับอัลลอฮ์ให้เต็มแล้วก็ให้มากกว่าที่เราได้ทำไว้ หนึ่งความดีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา10เท่าอย่างน้อยๆพี่น้องครับอย่างปานกลาง700เท่าอย่างมากวัลลอฮุยูฎออิฟุลิมันยะชาอัลลอฮ์เพิ่มทวีคูณให้กับบุคคลนั้นโดยที่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้รับ กับบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์นั้นพี่น้องครับเราอย่าได้ดูถูกในความดีที่เราได้ทำสิ่งดีๆสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นความดีเราขวนขวายเราเก็บเราทำครับแสวงหาสะสมเสบียงเอาไว้เราก็ไม่รู้พี่น้องครับว่าอาญัลความตายเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อใดจะดีกว่าไหมครับว่าในขณะที่เรายังมีกำลังมีความสามารถนะครับเล็กน้อยเราก็จะเก็บเอาไว้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้คุณค่าอามัลอิบาดะห์ของเรานั้นขึ้นอยู่กับ ความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจที่เรามีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าหากเราใส่ความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจไปสิ่งนี้จะเป็นความยิ่งใหญ่ณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางครั้งเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างอาจจะยากนะครับแต่ความยากนั้นก็นำมาซึ่งรางวัลผลบุญการตอบแทนที่ทัดเทียมกันหรือมากกว่า ครับในการละหมาดในภาวะที่มีความยากลำบากในภาวะที่ไม่มีความพร้อมในการละหมาดไปในตลาดนะครับเราละหมาดลำบากเมื่อเข้าเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วเรายังไม่ได้ละหมาดเราก็หาที่หาทางหรือเราเดินทางตามปั๊ม ครับไม่มีที่ละหมาดแต่เราก็พยายามหาจอดรถหาที่ทางละหมาดได้แต่ละหมาดในรถเนี่ยไม่ได้พี่น้องครับมีบางคนมาถามว่าละหมาดในรถจะได้ไหมไม่ได้เพราะว่าบ้านเรานะครับตามปั๊มมีสถานที่ที่จะละหมาดได้ นั้นละหมาดในภาวะที่มีข้อจำกัดนะนั้นในละหมาดในภาวะนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผลบุญเราให้ความดีตอบแทนเรามากกว่าละหมาดอยู่ที่บ้านเพราะ ตัวละหมาดได้เท่ากันเสร็จแล้วเพิ่มความยากในการอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเห็นไหมครับว่าในทุกโอกาสในวิถีชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราจะแสวงหาสะสมอิบาดะห์การทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนะมาฮิยะอะมาลุกุมวะฮซีฮาละกุมซุมมะวะฟีฮาอียาฮาซุมมะวะฟีฮาอียากุม นั่นคือเป็นความดีที่เราจะเก็บรักษาไว้ให้และเราก็จะตอบแทนท่านทั้งหลายอย่างสมบูรณ์ตอบแทนทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในหะดีษนี้ต่อไปว่าฟะมันวะญะดะค็อยรอนฟันยะฮ์มะดิลละห์ใครก็ตามที่พบเจอความดีทำความดีสำเร็จมีความกระหายอยากจะทำความดีและมีความดีสำเร็จ ฟันยะฮ์มะดิลละห์จงขอบคุณอัลลอฮ์อย่าลืมพี่น้องครับว่าความสำเร็จใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในการทำความดีในการละหมาดในแต่ละครั้งในการซิกรุลลอฮ์แต่ละครั้งในการอ่านกุรอานแต่ละครั้ง ในการทำซอดาเกาะห์แต่ละครั้งและในการแชร์การโพสต์แต่ละครั้ง เบื้องหลังนั้นคือเป็นเตาฟีกเป็นความสำเร็จที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับอัลลอฮ์ให้ความสำเร็จกับเราเรานะฮะเรามีหน้าที่ที่พยายาม ทำแล้วก็ขอส่วนความสำเร็จ ไม่ได้อยู่ที่เราเพียงนะครับความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเมื่อความสำเร็จใดๆที่เกิดขึ้นมาผ่านความพยายามของเราความตั้งใจความกระตือรือร้นของเรา อย่าลืมครับขอบคุณอัลลอฮ์ บางครั้งเนี่ยเราจะคิดว่าขอบคุณอัลลอฮ์เมื่อได้ริสกีเมื่อได้รับเงินเมื่อได้รับความสำเร็จ นะครับได้รับทราบข่าวดีเราขอบคุณอัลลอฮ์ใช่อันนี้ดี แต่การขอบคุณที่จะต้องมากกว่าที่เราได้เงิน ได้ความสำเร็จนี่คืออะไรฮะได้อิบาดะห์พี่น้องครับที่อันนี้จุดนี้เราขาดกันใช่ไหมครับเราขาดกันไม่เคยตระหนักกันเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าอิบาดะห์หนึ่งยกตัวอย่างเช่นละหมาดซุนนะห์สองเราก็อัดก่อนละหมาดซุบฮีนั้นในหะดีษกล่าวว่ามีความประเสริฐกว่าดุนยาครับทั้งหมดเลย ครับมีความประเสริฐกว่าเงินเพชรจินดาเอามารวมกันแล้วยังไม่เท่ากับคุณค่าที่ได้รับจากการละหมาดสองรอกะห์นั่นหมายถึงบอกกับเราครับว่า ความสำเร็จที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาในการทำความดีนะครับในการฟังความดีในการเผยแผ่ความดี อย่าลืมพี่น้องครับสิ่งแรกคืออัลฮัมดุลิลลาห์ครับอัลฮัมดุลิลลาฮิบิเนียมะติฮิตะติมุศลาฮัตสรรเสริญอัลลอฮ์ด้วยกับความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่ความดีความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ตัวเราเองนั้นไม่ได้มีพลังไม่ได้มีอำนาจที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จเรามีเพียงแค่หน้าที่ที่จะทำแต่ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่เราอยู่ที่อัลลอฮ์ดังนั้นเมื่ออัลลอฮ์ให้ความสำเร็จผ่านการกระทำผ่านความพยายามของเราสิ่งที่เราไม่ลืมและสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจพี่น้องครับอย่าลืมครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราได้ละหมาดซุนนะห์วันนี้เราได้ละหมาดครบ วันนี้เราได้ทำซอดากอฮ์วันนี้เราได้ทำความดีนึก ซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณอัลลอฮ์ในจุดนี้นะจุดนี้พยายามใส่มาฝึกให้เคยชินเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เราขาดความใส่ใจกันนั้นฟะมันวะยะดะค็อยรอนฟันยะฮ์มะดิลลาห์ใครก็ตามที่ได้พบความดีได้เจอความดีได้ทำความดีสำเร็จก็ให้ขอบคุณอัลลอฮ์ ที่ให้ความสำเร็จนี้ผ่านเรามา ถ้าตรงข้ามครับ วะมันวะญะดะฆอยรอซาลิกะฟะลายะลูมันนะอิลลานัฟซะ แต่ผู้ใดก็ตามที่เจอทำในสิ่งที่ไม่ดีทำในสิ่งที่ค้านหลักการศาสนา เจอทำนอกจากดังกล่าวคือมีความยากในการทำความดีไม่มีเมื่อมีโอกาสทำความดีแล้วนั้นไม่พยายามเก็บไม่พยายามขวนขวายไม่พยายามกระตือรือร้นไม่พยายามดิ้นรน คือไม่มีความพยายาม แล้วก็มาโทษอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์กำหนดมาว่าให้ฉันจนอัลลอฮ์กำหนดมาว่าให้ฉันจะเห็นไม่รู้อัลลอฮ์กำหนดมาว่าให้ฉันมีความลำบาก และยิ่งไปกว่านั้นจะไปบอกว่าอัลลอฮ์กำหนดมาว่าฉันเป็นชาวนรกได้ไหมครับไม่ได้พี่น้องครับ อัลลอฮ์ให้สติปัญญาเรามาให้ความคิดเรามาอัลลอฮ์ให้กำลังวังชาเรามาอัลลอฮ์ให้ มีความเป็นอิสระในการเลือกนะครับได้เวลาละหมาดมาพี่น้องครับเราเลือกได้ไหมครับว่าเราจะละหมาดหรือเราจะทำหรือว่าเราจะกินข้าวเลือกได้ไหมครับเลือกได้พี่น้องครับ ได้มีเงินมาอยู่ในกระเป๋าเราเราจะทำซอดากอฮ์นะครับหรือจะไปซื้อหวยเลือกได้ไหมครับเลือกได้เห็นไหมฮะนั่นเลือกได้แต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่เราเลือกกับสิ่งที่เรากำหนดมามันจะไปบรรจบกันแค่นั้นเองพี่น้องครับอัลลอฮ์ให้ฮุรรียะห์ให้ความเลือกมาให้กำลังให้สติปัญญาเรามาให้ความคิดความอ่านเรามาให้เราเลือกขวนขวายทำในสิ่งที่ก่อประโยชน์กับเราเพราะสิ่งที่เป็นประโยชน์ ใครได้รับประโยชน์ครับ วะมาตุกัดดิมูลิอันฟุซิกุมมินค็อยรินตะญิดูฮุอินดัลลอฮิค็อยรอสิ่งความดีใดๆก็ตามที่ท่านทำให้กับตัวท่านเองท่านจะพบว่าสิ่งนั้นมีความเพิ่มพูนความดีงามมากกว่าสิ่งที่เราได้ทำด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ทำหนึ่งได้10ทำหนึ่งได้10มาตรฐานขั้นต่ำทำหนึ่งได้700ปานกลางทำหนึ่งไม่อาจที่จะประเมินได้นั่นคือสิ่งที่เราจะให้กับเราแต่ถ้าทำความผิดผิดก็คือหนึ่งความผิดก็ได้หนึ่งความผิด เห็นไหมฮะว่าความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นใครที่ได้ประสบความดีก็ขอบคุณอัลลอฮ์นึกถึงความยิ่งใหญ่ความโปรดปรานของอัลลอฮ์ให้กับเรามาโอกาสต่างๆที่เราจะทำความดีมากมาย แล้วก็เมื่อได้ความดีแล้ว ความดีที่เป็นภาคผลเป็นเท่าทวีคูณอัลลอฮ์จะให้กับเราทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ดังนั้น ว่ามันวะยะดะค็อยรอนฟันยะฮมิดิลลาห์ใครที่ทำความดีสำเร็จได้เจอความดีขอบคุณอัลลอฮ์ใครที่ไม่ทำดังกล่าวเจอสิ่งที่ค้านกับดังกล่าวไม่ขวนขวายทำความดีมีโอกาสแล้วละทิ้งความดีไม่พยายามโพสต์ไม่พยายามแชร์ไม่พยายามศึกษาหาความรู้อย่าไปโทษใครเลยครับนอกจากโทษตัวท่านเองนะครับอย่าไปโทษใครเลยนอกจากโทษตัวเขาเองว่าไม่มีความกระตือรือร้นไม่ใส่ใจนั้นขอให้เราได้ใส่ใจพี่น้องครับขอให้ใส่ใจด้วยกับความตั้งใจความอุตสาหะความพยายามความกระตือรือร้นความอุตสาหะความกระหายในความดีจะเป็นกุญแจสำคัญทำให้เราได้รับความดีความยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์เมื่อเราปรารถนาดีเมื่อเราคิดดีใฝ่ดี อัลลอฮ์ก็จะให้ความดีอินนามะลิกุลลิมริอิมมานาวาแต่ละคนนั้นจะได้รับสิ่งที่เขาได้ตั้งใจเจตนาที่เขาได้ใฝ่ถ้าใฝ่ดีเจตนาดีทำดีอัลลอฮ์ให้ความดี เจตนาไม่ดีใฝ่ไม่ดีก็จะไปโทษใครนอกจากตัวเขาเองเห็นไหมฮะว่าเป็น ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาแล้วก็เป็นโอกาสที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาให้ได้ฉุกคิดครับให้ถูกฉุกคิดกับระยะเวลาที่เรา มีโอกาสในขวนขวายหาความดีนะครับเก็บสะสมความดีไว้ให้กับเราเพราะความดีเราทำแล้วเราก็ได้กับตัวเราเอง เนี่ยอินอาซะตุมฟาละฮาถ้าหากว่าท่านทำสิ่งที่ไม่ดีท่านก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งนั้น ครับนั่นคือกฎที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับทรงบันดาลให้ผมและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความขวนขวายมีความกระหายในความรู้เก็บสะสมความดีความสำเร็จและออกห่างจากสิ่งที่ไม่ดีและมั่นใจพี่น้องครับว่า อินนามาฮิยะอะมาลุกุม วะฟีฮาลุกุมสิ่งที่ท่านได้ทำอัลลอฮ์ จะเก็บรักษาไว้ให้ซุมมะวะฟีกุมอียะฮาต่อมาเราก็จะตอบแทนให้วะมันวะญะดะค็อยรอนฟัลยะฮมิดิลลาห์ใครที่สำเร็จเจอความดีทำความดีสำเร็จขอให้เราขอบคุณอัลลอฮ์วะมันวะญะดะฆอยรอซาลิกะฟะลายะลูมันนะอิลานัฟซะใครที่เจอค้านกับดังกล่าวก็อย่าโทษใครเลยครับนอกจากตัวเขาเองอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซัยริมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์